วันนี้เปลี่ยนแนวจ้า อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกวัน
ผมมาได้ไง เออ
วันนี้พาเข้าสวนมะพร้าวจ้า
จะไปอ่านน้องก็อยากเขาออกไปมันก็จะออกไปหรอก
มะพร้าวดกมากๆจ้าเอาบรรยากาศมาฝากว้าว
มาทำขอบเลย ไอ้พวงกิน
ย้อยเยิ้มก็มาจ้า
พี่พีพี่เฮกินไหม
ให้เฝ้ารถ
ฮะบอก
มะพร้าวดกมากๆเลย
เอาจะให้ฉันปอกกับใครฉันจะรู้
สะออนมากๆจ้า
ฮะ นางฟองน่ะไอ้เฮ้มันมีหลายหลี่ได้ปลานะเอาไอ้พวงไอ้เลิง
พันธุ์อะไรเนี่ย
วัดผ่าไอ้พวงเลย เอา
เจ้าของสวนกำลังฟันให้กินจ้า
อืม หัวนี่นะ
ดกทุกต้นเลยจ้า เดี๋ยวจะพาทัวร์เลาะสวนมะพร้าวกันจ้า ตามมาเลย
ไง ต้นเล็ก ไม่ชมอันนี้มันไม่เก๋เลย ถ้ามันเก๋เนี่ยวงเรื่องๆเนี่ย มาสิอ๋อดูนะ ฮะอือ อันน้ำท่วมมันนอกช่วงนึงน่ะซิบเลยไอ้เฮ้ไอ้พี่ได้เนี่ยคลองต่อคลองเนี่ย
นี่น่ะเอ้ยเอาเนี่ยแก่แล้วนี่
อะไรมันไม่เก๋นะพวง อืม เหมือนมันไม่ได้เก๋พูดไปกินมะพร้าวร้อยคน เหมือนน้อยแต่ แน่นคุณภาพไป พี่แม่ขอป้าได้ยัง เอาเลยเฮ้ ไอ้เฮ้มะพร้าวมะพร้าวอยู่นะ ไอ้พี่เป็นผู้วัน ไอ้พี่ลงคลอง มาออกเฮ้สาวๆอยากกินมะพร้าว มานี่เลยโบประจำชั้นน่ะมา มันเป็นรีนอ่ะค่ะ เออ
อู้
อ่าฮึ เบิ่งเบิ่งคนนำทางได้ไหม
โอ้ยปลาช่อนเหรอ
คอคอนี่กับเมย์ก็ยากจะมาถึงกันอ่ะ แก่นะเนี่ย